ในระดับทั้งทางตรงทางอ้อมบ้างนะครับ แต่ผมก็เชื่อว่าไม่ว่าจะเป็น เหตุการณ์อะไรต่างๆก็แล้วแต่เนี่ยสินค้าที่เราส่งไปยังเขาเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นสินค้าจำเป็น เพราะฉะนั้นก็ยังคงมีการดำเนินการ ได้นะครับ
รัฐมนตรีถามว่า GDP ขั้นต่ำที่สภาพัฒน์ให้ไว้คือ 3.8 ขั้นสูงคือ 4.2 4.3 เนี่ยนะครับตอนนี้ช่วงเลนส์ของการของมันเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มต่ำกว่า 4 เนี่ย
ครับ
รัฐมนตรีมองว่ามันจะมีผลกับสภาพเศรษฐกิจในปีหน้าอย่างไรบ้างแล้วมันดูแล้วมันต่ำกว่าที่ ควรจะเป็น
จริงๆจริงๆก็เคย อยากเรียนถามเหมือนกันนะปีที่แล้วครึ่งปีแรกโตเท่าไหร่จำได้ไหม
ผมรู้แต่ไตรมาสแรกติดลบ 2.2 ไตรมาส
นะฮะไม่ค่อยมีใครสนใจมาก
4
ปีที่แล้วเนี่ยครึ่งปีแรกเนี่ยเติบโตในอัตราร้อยละ2 ใช่ไหมฮะ แล้วก็จบปีที่ร้อยละ6.5ดังนั้นเนี่ยนะครับเศรษฐกิจเราเนี่ยด้วยความที่ เราเป็นเศรษฐกิจที่ขนาดไม่ได้ใหญ่โตมากนะฮะแล้วก็มีปัจจัยภายนอกมากมากระทบทั้งทางบวกทางลบ เรายังพึ่งพาปัจจัยภายนอกอยู่เยอะพอสมควร เพราะฉะนั้น การที่เราโตช้าแบบร้อยละ 2.6 ในปีที่แล้วเนี่ย ก็ไม่ได้ทำให้เศรษฐกิจมีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็ทำงานกันอย่างหนักจริงจังนะครับ ก็ พายไปข้างหน้าดันไปข้างหน้าอย่าง เข้มแข็งอดทนก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ ในส่วนที่เรารู้ว่าเราควรจะทำ เราเนี่ยหมายถึงทั้งประเทศเลยนะครับเราก็ช่วยคนละไม้ละมือเศรษฐกิจก็โตได้นะครับ
หมายถึงว่าครึ่งหลังอาจจะกลับมาฟื้น
ก็ต้องทำงานกันคือจะไปหวังว่าลมแล้งมันจะขึ้นมาเองนะครับอย่างปีที่แล้วก็ไม่ได้ขึ้นมาเองในส่วนที่จะต้องทำงานกันในการเร่งรัดการเบิกจ่ายในการสร้าง ความมั่นใจของผู้ลงทุนภาคเอกชน นะครับในการสร้างความสบายใจให้กับผู้บริโภคความจริงผมเห็นด้วยกับธนาคารประเทศไทยนะครับที่จะไม่ส่งเสริมให้ ประชาชนเนี่ยไปกู้หนี้ยืมสินมาอุปโภคบริโภคนะ ดังนั้น ในส่วนที่จะเป็นเรื่องของการ อุปโภคบริโภคที่ เติบโตขึ้นเนี่ยก็อยากให้มันเกิดจากกระบวนการในการทำงานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับนายจ้างพร้อมจะจ่ายค่าแรงค่าจ้างที่ดี นะฮะแล้วก็ พร้อมที่จะเป็นผู้บริโภคไปตามกัน นั้นส่วนต่างๆเหล่านี้ทำงานกันนะครับเศรษฐกิจก็โตได้นะครับแต่ว่าถ้าหากว่า เรา มีความไม่สบายใจในเรื่องต่างๆมากๆเนี่ยมันก็เติบโตยาก
เจ้าของรถหมายเลขทะเบียนฆระฆังนะครับ
4%นี่เห็นไหมครับ
7354
4